นายนคร บุตรดีวงศ์ พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า ดำเนินกิจกรรมการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านโนนค้อวิทยา หมู่ สอง ตำบลโนนค้อ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ โดยร่วมมือกับตัวแทนภาคเอกชน ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น บิ๊กส่องแสงโฮลเซล สาขาขุขันธ์ นำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นกับการครองชีพลดราคาพิเศษและจัดโปรโมชั่น จำหน่ายในงานจังหวัดเคลื่อนที่ได้แก่ น้ำมันพืชปาล์ม สินค้ากลุ่มอาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม เครื่องปรุง ผลิตภัณฑ์ชำระล้างร่างกาย ผลิตภัณฑ์ซักล้าง ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในฐานะหน่วยงานหลักในการเสริมสร้างประสิทธิภาพทางการค้า กระตุ้นการค้า ตลอดจนดูแลปากท้องของประชาชน ซึ่งเป็นภารกิจจำเป็นเร่งด่วนในการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น รวมทั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการในท้องถิ่น ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา